โอเคครับตอนนี้เราเริ่มถ่ายทอดสดแล้วเนาะ มันกำลังจับมุมหา location
แต่ก่อนเขา
ว่าเป็นยังไงนะครับ ติดหนึ่งที่หนึ่งทางด้านขวามือของเราทางด้านนู้นเป็นที่ตั้งพระป่านะครับมี เรามีชุด อะไรอ่ะ บริวารพระป่าของเราเนาะ
มาใกล้ๆตรงนี้ดิ
ตอนนี้ก็มีเดินดูก่อนเลย นะครับตอนนี้ก็มีผ้าที่คน ใจบุญอะไรไม่รู้นะเอามาให้เนาะผ้า
ปลอกหมอน
ตอนนี้เอามาเรียบร้อยแล้วนะผ้าท่าน แล้วก็ หมวกไหมพรมนะครับ หนึ่งลูกเอามาให้แล้วนะนอกนั้นก็จะเป็นภัตตาหารแล้วก็บริวารของพระป่าโน่นนู่น ถ้าป่าเราใครที่ร่วมบริจาคมาเนาะผ้าไตรกับซื้อของตอนนี้ของท่านอยู่ที่ อะไรนะเขาเรียกอยู่หน้าพระประธานเรียบร้อยแล้วนะครับ
หน้าพระพุทธเนี่ย
ก็ตั้งจิตอนุโมทนาเนาะบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันตอนนี้ผมก็จะเป็นสะพานบุญให้ เพื่อจะได้เริ่มถวายกันตรงนี้นะ
ให้มาโยมยกขึ้น
นั่น
อ้าว
เอาพงช่วยให้หน่อย
เนี่ยปูได้
ปู ผ้าของเขาจะได้
สวย
นั่นเอาผ้ามาลองเริ่มก่อนเลย นะครับ นี่จัด อันนี้เป็นสถานที่ชั่วคราวนะครับเพราะว่าอาจารย์บอกจะทำเป็นที่จอดรถเนาะ
เป็น
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ไปแล้วครับ
ที่ อยู่ลุกขมูลกรรม
อ๋อลูกกระมูล อันนี้ก็มี นะครับ ที่วัดนี้ก็มี6รูปนะครับเนน1รูปตอนนี้เนน ไม่ได้มาครับเนนปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวดอยู่ก็เลยไม่ได้มา
สบายป่วยทั้ง
ไม่สบายเนาะ ตอนนี้
เห็นวิ่งเล่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นั่นน่ะมันป่วยทางจิตอ่ะ
ก็
มันบอกไม่ชีว่า
ยังแซวอยู่เลยบอกไปไหนเนนวิ่งเอา
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ <coughs> ไปได้ไหม
มันบอกไม่ไปได้ไหม
เนนอาจารย์จะนั่งตรงนู้นใช่ไหม
ใช่อาจารย์นั่งนี่
งั้นเดี๋ยวเราก็ได้ขยับเก้าอี้ใหม่ขยับมุมใหม่ หา location ใหม่ โหมีแต่ทหารอากาศอาจารย์ ทหารเรือไม่มีเลยทหารอากาศนั่งเต็มเลยนี่
ทหารอากาศ ไม่ใช่ว่าทหารรับนะ
อันนี้นี่ เห็นมุมไหน โอ้ยเพราะเราใช้ไมค์นะครับอยู่ตรงไหนก็ได้ยินเนาะเสียง
มีสัญญาณเหรอ
มี ลงหลบหน่อย เดี๋ยวพระท่านก็อยู่ตรงนู้นเราก็ตรงนี้เป็นประธานหลักก็แล้วกันเนาะ พอไหมนะเราที่มาก็ตั้งจิตตั้งใจกันเนาะอนุโมทนาสาธุกันเนาะ
อาจารย์จุดธูปพระอาจารย์จุดธูปเทียน
จุดเทียน
โยมจุด
จุดเทียนจุดขัดพระ
อันนี้มันเหมือนผ้าที่เขาหุ้มโซฟาด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะอาจารย์ที่เขาทำเบาะค่ะ
เนี่ย
ทำเบาะทำโซฟาทำม่านทั้งหมดอาจารย์
โซฟา ใช่
เป็นตัวอย่างอยู่ค่ะ
ที่นอนเจ้าวาดอยู่ในเต็นท์
อิจฉา นอน จำวัดแบบนี้
ตอนนั้นพระกรุงเทพไปเห็นวัดแล้วก็มาเห็นที่อาตมานอนหลวงพ่อไปนอนอย่างนี้เลยบอกอย่างเงี้ย นอนอย่างเงี้ย
อยู่ดีๆก็เข่าตึงได้ไงไม่รู้
ไม่ถึงเหลือมั้ง
นั่งขับรถมาตึงเข่าเฉยเลย
โยมจะนั่งตัวไหนแล้วแต่
เรามีไม้ลอยแล้ว
บาท
1 2 3ครับตอนนี้เราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้กล่าวคำ บูชาพระกันแล้วก็รับศีลรับพรแล้วค่อยถวาย ผ้าป่าสามัคคีเราเนาะ
อาจารย์มาเดี๋ยวไปมาไปนั่งอาจารย์เดี๋ยวถ่ายให้
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัพเพกาเมจรูเป คิริสิขระตติจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิเกเต กุมมาจยันตุเทวาชลทะระวิตเมยักสกันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรสนังสาทโวเมตุนันตุ พุทธัสสะวนการโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตาสังฆัสสะวนการโรอายัมพทันตา สาธุบัดนี้เป็นเวลาอันเป็นมงคล พวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะมาทอดผ้าป่า เป็น พุทธบูชาพร้อมกับถวายสังฆทานภัตตาหารแก่หมู่สงฆ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเทพเทวันทุกชั้นฟ้าตั้งแต่อรูปภพสู่จาตุมหาราชิกาพร้อมกับเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าบางบทลับแลเจ้าวัดเจ้าวาทุกดวงจิตดวงวิญญาณณวัด แม่พระเจดีย์และบริเวณที่แห่งนี้และดวงจิตดวงวิญญาณใดที่ได้ทุกข์ทรมานอยู่ขอให้ท่านได้อนุโมทนาสาธุการในการมาถวายผ้าป่าของพวกข้าพเจ้าในครั้งนี้บัดนี้ถึงเวลาอันมงคลขออัญเชิญทุกดวงจิตดวงวิญญาณมาประชุมสโมสรกันณที่แห่งนี้เถิด ทีนี้ กล่าวถวายเลยใช่ไหม นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต วังสุกูจีละวานิสังฆทานานิภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิ วังสุกูจีละวานิสังฆทานานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพวกข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายผ้าจีวรบังสุกุลผ้าบังสุกุลจีวรเนาะ สังฆทานภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่ง ผ้าไตรจีวร สังฆทานภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ญาติ พี่น้องของข้าพเจ้ามีบิดามารดาปู่ย่าตายาย ตลอดจนเทพเทวาทุกดวงจิตดวงญาณที่ได้กล่าวอัญเชิญมาและตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอบุญแห่งกุศลนี้จงประสบแก่ทุกท่านที่ได้บริจาคปัจจัยมาร่วมทอดผ้าป่าทุกๆท่านทั้งที่เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามขอแห่งบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่พวกเราและเหล่าเทพทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้จนตราบเท่านิพพานด้วยเถิด
สาธุ
ถ่ายรูปของพระคุณก่อน เองเดินซะ เดินถ่ายไปอาจารย์ชอบฟังพระคุณก็ ไหวเลย
อิมังปังสกุลสังกังอาสมิกังไมหังปตุนันติทุติยัมปิ อิมัจนัง อิมังปังสกุลจวังอสมิกังไมหังปตุนันติ อิมังปังสกุลจวังอสมิกังไมหังปตุนันติอธิฐามิ
สาธุโอเคนี่มันมองจริง นี่ก็ โอเคนี่มันมองจริง
ติดกันเลยเนาะ
ใช่ สองด้วย
โยมเลื่อนโต๊ะ เลื่อนเข้ามา มาติดรวมกันนี่เลย นั่นแหละ หมุนตรงนี้ไปทางนู้น แล้วเอาพานที่ปัจจัยใส่ในนี้ เนี่ยคนเขาจะได้เห็นเนาะ เอียงนิดนึง
ถ่ายยอดกล้องจับถ่ายยอดเลย
อย่างนี้
จะได้
โอเคนะ
เห็นตรงนี้
ทุกอย่างติดกันหมดแล้ว อ่ะ จับ
ยกนะ
สาธ
เราปล่อยก่อนเราปล่อยก่อน
ุ ซองพระสงฆ์ใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วนี่ค่ะ
จะถวาย
อาจารย์ยักษ์ของอาจารย์มีขายยังคะอาจารย์
มีที่
ใส่
มีทุกองค์ไม่ใช่แยกของอาจารย์ต่างหาก
ใส่พระสงฆ์ถวายพระสงฆ์
ไม่ดูเลยนะ งาน อาจารย์แยกไม่ใช่สีชมพู
สีชมพูมีสองอย่าง
หน้าของอาจารย์
มีแต่พัน
ไม่ใช่
แล้วใส่พันพัน
มี2,000ว่าจะใส่ไหนวะ มี2,000 มีแยกอยู่ สามแยกแล้ว นี่ไงก็มารวมไงมันเกินไปเนี่ย พระไม่นับนี่
อ๋อ มันไม่ใส่อันยาวให้อาจารย์
ชอบสีชมพู
ชอบสีชมพูเหรอ อาจารย์ชอบใส่สีชมพู ใส่ซองอาจารย์สีชมพู
แล้วชุดสังฆทานอาจารย์
บอกสองขาวไม่ได้เดี๋ยวไล่หลวงพ่อออก
ชุดสังฆทานจ้ะดอกไม้ไม่ได้มา
นับสอง
อาจารย์
นี่สังฆทาน
สังฆทาน ที่
สาธุ
ของดีๆของเขาไม่ได้
โอ้โห อาจารย์นั้นถวายแล้วเหรอ
โอเค นี่ถวาย
ยังไม่ ถวายยังไม่เงินยังไม่ถวายเลยเมื่อกี้เงินอยู่ตรงนี้อาจารย์ไปใส่
โอเคนะ
โยมไปทางนู้นโค้งไปทางนู้นมันจะได้เต็มภาพ
ตัดออก ขึ้นไปนะ
สาธ
โอเค เราพอก่อนโอุเค ไปตรงนี้ต่อ
ตั้งไว้เลยที่อาจารย์
ยก ได้ไป จาน ของเนนนะ
เน้นเขาฝากพระชาติไป
แล้วชุดสังฆทานเนนอ่ะ
เอาลูก
นี่จ้ะ
หลัง นั่นนะของเนนอันนี้อันนั้นของพระอาจารย์นี่ของเนนแต่ซองอันนี้ไม่ใช่อันนี้ซองของอาจารย์
ไม่ใช่เอาสังฆทานใช่ไหม
เงินสองพระอาจารย์
อ๋อเนนชุดนี้นะ
ไม่ใช่เอายารักษาโรค
ให้หลับ
ฝากเนนฝากเนนไว้ เอาข้าวไปให้เนน
ไปทีนี้ไปรับกินรับของให้ไปเอาที่กรวดน้ำมาก่อน
ที่ขวดน้ำ
นี่จะ
นี่มาขวดนี่เลยขวดนี่
โยมเอาแก้วมา น้ำจะอยู่ตรงนี้ก็มี ไม่ได้เอาขวดน้ำยากองน้ำยามาไปซัก ก็เป็นนะ
แก้วนี่แก้ว แก้วเนี่ยวางจานไว้ก็ได้ ได้แล้วจาน
นะ
ได้เดี๋ยวนะ
ไปแล้วเนาะเอา
ครับ
หยาดเยอะๆคนอยู่ด้านหลังจะได้บุญ
ใช่เดี๋ยวจะไปเยอะ จะได้หยิบมาหยอดนึง
แปลเป็นกระมังเลย
ไปหานี่ก่อนมันอันนี้มันไม่น่าพอหรอกเพราะเราหยอดมันเต็มแก้ว
หยาดเยอะๆ
แก้ว
ไม่ต้องมาทานที่
จานใช่ไหม
นี่
นี่อาจารย์จะถวายอาจารย์อยู่
โยมจะหยาดเยอะๆก็ต้องเอากระมังมาเลย โน่นน่ะนอกโน่นน่ะ
ลงสะพานนี่ใครก็ได้จาน
ป้า ป้า
อาจารย์ก็
เอา
ชุด
แกะ
กระมัง
สังฆทานใครก็ได้
เนี่ยใส่พานนี่ก็ได้เนี่ย
เอากระมังนอกมาไป
ใส่พานเนี่ย
เดี๋ยวเอากระมังมา
พานนี้ก็เยอะนะอาจารย์ยักษ์พานเนี้ย
เอากระมังมา
มันกว้างไปมันไม่ลึก มีพานไหม
เอากระมังมาใส่น้ำยาหน่อย
กระมังกระมัง
ประมาณนี้
กระมังมาใส่น้ำยา กระมังขาวๆนั่นก็ได้ ที่หยาดน้ำก็ไม่ได้เอามา ทุกครั้งจะเอาไปตัว ทุเรียนเดี๋ยวนี้มีทั้งปีเนาะ
ครับ คน เก่งเดี๋ยวนี้เขา ทำให้ออกตอนไหนก็ได้
คนละขวดเลย
เอาเต็มที่เลยนะ
จะได้ให้เต็มที่ไปเลย
บุญสลึงขึ้นไปอ่ะเอาให้ถึงเขาหมดเลย
เปิดหางแล้วผมเอาขวด เอาตามมาขวด
นะ
ตามมาขวด
นั่นแหละเดี๋ยวผมจับ
เอาด้วย ทางบ้านเนาะอนุโมทนาสาธุแล้วก็ เตรียมกรวดน้ำด้วยกันเนาะทางบ้านเนาะถือว่า เรามีส่วนร่วมบุญของเราสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะพาอธิษฐานอีกทีหนึ่งตอน บุญเรากรวดน้ำเสร็จแล้วครับพร้อมกันเด้อทางบ้านเด้อ
ขอ เจริญพร คณะนาวาโทจิรสิทธิ์ แสงวิไล พร้อมกับคณะ และสาธุชนผู้ร่วมบุญในกองพระป่าทอดถวาย วัดพระธาตุแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ บัดนี้การแห่งเวลาทุกอย่าง ได้ตกลงในที่ท่ามกลางระหว่างสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสุทธิยอดปัจจัย ที่อาจารย์ได้บอกบุญกับลูกศิษย์ลูกหาและสายบุญต่างๆได้อยู่ 115,500 บาท ได้ตกลงในท่ามกลางคณะสงฆ์ทราบแล้ว อาตมาภาพเป็นประธานสงฆ์และเจ้าอาวาสจะได้ทำการ สิ่งที่อาตมาภาพได้ตั้งใจไว้นั้นก็คือจะทำอาคารรับรองอาคันตุกะแก่ญาติโยมที่ได้เดินทางมาถึงที่นี่ และก็จะทำการปกป้องรักษาป่าอันเป็นต้นน้ำลำธาร สายน้ำแห่งแม่เจดีย์เนี่ยให้อยู่ไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลนาน อานิสงส์ผลทานที่ท่านทั้งหลาย ได้ทอดถวายพระป่าและข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆตลอดมา อาตมาภาพก็ขอสาธุอนุโมทนาเพราะอาตมาภาพอยู่ในชนบท ก็ บวชมาตั้งอายุ 14 ปี ตอนนี้มัน68 ปี วันที่ 17 มีนานี่ก็จะย่างเข้า 69 ปีแล้ว บุญใดกุศลใดที่อาตมาได้ตั้งจิตศรัทธา ลงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ขอให้บุญนั้นกุศลนั้น จงอภิบาลรักษาท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมบุญมาในครั้งนี้ ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความเจริญ ทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลาย ก็ขอให้แคล้วคลาดพ้นรอดไปกับพุทธศักราชเก่า ส่วนในวาระดิถีพุทธศักราชใหม่ ที่จะมาถึงยังเหลืออีก 20 กว่าวันนี้ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลและคุณพระศรีรัตนตรัย พระธาตุแม่เจดีย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบนเขาแห่งนี้ จงประทานพรให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญไปด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
สัพพพุท
ธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปั ทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกมรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิ ยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สาธุบัดนี้บุญกุศลของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำเร็จสมบูรณ์แล้วข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะวาจาและอธิษฐานบารมีต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าคณะหมู่สงฆ์และเทพเทวาที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาอนุโมทนาสาธุการในครั้งนี้ขออานิสงส์แห่งการถวายผ้าป่าผ้าไตรจีวรขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมบรรลุธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดชาติหน้าหนใดขอให้ได้พบพระพุทธศาสนาและบรรลุผลนิพพานในกาลบัดนั้นด้วยอานิสงส์แห่งการถวายสังฆทานกับภัตตาหารและบริวารทั้งหลายขอบุญแห่งกุศลนี้ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ดีมีสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงเกิดชาติหน้าหนใดนับตั้งแต่นี้ไปคำว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีไม่ได้อย่าได้บังเกิดแก่พวกข้าพเจ้าขอให้พวกข้าพเจ้ามีฐานะการเงินการงานที่มั่นคง ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายผ้าป่าและถวายสังฆทานภัตตาหารในครั้งนี้ขอบุญแห่งกุศลนี้จงสำเร็จแก่เหล่าทวยเทพเทวาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าบางบทลับแลทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาทั้งหลายขอให้ทุกท่านได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการและขอบุญแห่งกุศลนี้ให้ทุกท่านมีตบะเดชะมีร่างกายที่สดใสสวยงามมีวิมานที่สวยงามมีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่สมบูรณ์และขอให้ทุกท่านได้บรรลุธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการตั้งสัจจะวาจาและอธิษฐานบารมีของข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอผลแห่งบุญกุศลทั้งหลายนี้จงประสบแก่พวกข้าพเจ้าและเหล่าเทพทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนตราบเข้าพระนิพพานอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิทุติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิตาติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิขอให้สัจจะวาจาของข้าพเจ้าที่กล่าวมานี้จงมีความศักดิ์สิทธิ์ดุจดังวาจาแห่งองค์พระร่วงเจ้าทุกประการเทอญ
เลี้ยงพระ
เดี๋ยวกล่าวกันญาติโยมก่อน อยู่ก็ไม่รู้ โอเคนะตอนนี้เราได้ถวายพระป่าสังฆทานภัตตาหารแก่หมู่สงฆ์เรียบร้อยแล้วและอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านเนาะที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์ยักษ์มาในคราวนี้ โอกาสหน้าเราก็ยังได้มีโอกาสร่วมกันอีกเพราะอาจารย์ยังสร้าง วัดไม่จบไม่สิ้นนะอาจารย์แกก็สร้างไปเรื่อยเนาะเพราะนั้นเราก็มีหน้าที่ทำบุญกันอย่างเดียวนะเพื่อความคล่องตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ มีอะไรก็ตั้งจิตเอานะหนึ่งเราได้จุดเทียนบูชาพระธาตุแม่เจดีย์ไปแล้วเนาะบุญเราเสร็จไปแล้วหนึ่งแล้ววันนี้พระป่าก็เสร็จแล้วเพราะนั้นบุญเราสำเร็จลุล่วงแล้วเนาะ
เมื่อคืนนี้ก็ได้ถวายพระเจดีย์ทราย
ก็อนุโมทนาสาธุเดี๋ยวมีอะไรคืนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ฟังนะวันนี้ทุกท่านโชคดีบุญเรารับกันแต่เช้าวันอาทิตย์เลยเป็นวันดีนะโชคดีทุกท่านให้รวยๆเฮงเด้อ